ให้ก่อนเลยหรอแน่นอนครับอ่าแน่นอนก็วันนี้เรียกว่าเป็นโอกาสพิเศษมากๆเลยเนาะที่เราได้เจอกับคุณพวินแล้วก็มาเจอกับแฟนคลับทุกคนนะคะก็อยากจะถามถึงความรู้สึกนิดนึงว่าวันนี้มีโอกาสได้มาแสดงในงานสองเซฟเฟสวอลของเรารู้สึกยังไงบ้างคะสนุกครับแล้วก็ลกเหมือนกันครับแต่เมื่อกเมื่อกี้ก็แน่นอนบ้าเตื่นเต้นใช่ไหมบอกเลยว่าความสามารถเขาเหลือมล้นมาเมื่อกี้เล่นทุกอย่างเลยเล่นคีย์บอร์ดทุกอย่างได้หมดเลยร้องเพลงก็ได้ด้วยบอกเลยว่าครบเครื่องจริงๆนะครับวันนี้ก็ เป็นสกิลที่ได้จากการเล่นวงดนตรีแล้วกันครับผมก็หลายหลายคนก็น่าจะเพิ่งสอบพิธิมกันเสร็จหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่เสร็จก็มีวันจันทร์อีก1วันเนาะก็ด้วยความที่ว่าพวกปี3ปี4แล้วก็ปีสูงสูงปีสูงสูงก็เพิ่งสอบเสร็จเมื่อวานก็เพิ่งได้เริ่มสอบเมื่อวานก็ ได้ขนาดนี้ก็โหนี่บอกเลยว่านี่เวลาซ้อมน้อยขนาดนี้ยังทำอมาได้ดีขนาดนี้เลยถึงขนาดที่สลับเวลาหนอ่านหนังสือของเราเพื่อมาซ้อมให้กับงาน3ามเศร้าเวอร์ซวของเราในครั้งนี้โอ้โหบอกเลยว่าสุดนอพมากเลยนะครับก็ถือว่าถ้าถามคนขั้งหลังได้ก็เป็นวันไดวิลิคเหมือนกันครับ โอ้นี่บอกเลยว่านอกจากผมนี่การอ่านหนังสือของผมนี่ถือว่าเป็นวันในมิเราเคิลแล้วยังมีคุณภูวินนะครับที่ซ้อมเพ่นฟรีแบบวันในมิราเคิลเพื่อนผมมาชิมกันหนังสือก็วันในมิราเคิลเหมือนกันโอ้โหบอกเลยว่าจะหาเพื่อนเจอแล้วนะครับน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกมหาลัยแล้วกันทุ่งมหาลัยก็น่าจะวันในวันนี้จะเป็นชาววิศวะนะครับของชาววิศวะบอกเลยว่าวันในมิเราเคิลแน่นอนว่าวิศวะแน่นอนนะครับอย่างนี้เมื่อกี้คุณภูวินพูดออกมาว่า ชาววิศวะอ่าอยากคุณภูวินช่วยเล่าดีหนึงว่าคุณภูวินเนี่ยตอนนี้เป็นนักศึกษาชันเป็นที่สาแล้วจากคณะว<ช>ิศวกรรมศาสตร์รของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใช่ครับอ่า<ช>คุณภูวินีนเมื่อกี้พูดถึงเรื่องสาไปแล้วบ้างอ่าคุณภูวินมีประสบการณ์อะไรแบบประสบการณ์ดีๆที่อยากเล่าอยากแชร์ริ่งไหมว่าตอนนี้เรียนมหาลัยเจออะไรบ้างแบบโอ้ยภูมิใจจริรู้สึกว่าเรื่องไม่ถี่จริงๆที่ได้เรียนผมว่าผมว่าสิาง่งที่ดีที่สุดเรื่องมหาลัยคือเรื่องเพื่อนครับเพื่อนที่เราได้เจอคือ อันนี้พูดในมุมผมนะเพราะว่าผมผมเลยนวิทวาจุลาเนาะวิดวาจุลาก็ได้เพื่อนเยอะมากแต่ละคนก็เป็นคนที่นายเป็นคนที่เฟรนี่อย่างเช่นวงที่เล่นเมื่อกี้ก็เป็นวงของวิดวาจุลาเป็นวงของอ,อินดีมิวสิกคลับนี่แหละครับผมก็รู้สึกว่าพออยู่ในคณะเราก็ได้เจอคนในคณะได้เจอคนหลายๆภาคเพื่อนหลายๆแบบครับก็สนุกแล้วก็ฟูฟิวใจ อ๋อนี่เมื่อกี้เมื่อกี้เเล่นกันด้วยนะครับเมื่อกี้าบอกว่ามินอินปอมาจากชื่อของนักดนตรีแล้วก็นักร้องรวมกันใช่แล้วมีโอกาสไหมจะเป็นมินอินปอคูวินมีโอกาสหรือเปล่ารวมกันสี่คนไปเลยอันนั้นน่าจะอยู่ที่เวลาผมแล้วแหละว่าผมมีเวลาหรือเปล่าแล้วก็อยู่ที่บงด้วยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าพบเครื่องจริงๆมาทั้งในเรื่องของการเรียนมาในเรื่องของการทำงานของนักดนตรีบอกล้วคุณภูวินมีครบเครื่องสุดๆไปเลยอ๋อเนี่ยขนาดนี้แล้วเอาล่ะคุณภูวิน ผมว่านี่คือสิ่งที่แฟนคลับทุกคน f c ทุกคนที่มาดูคุณในวันนี้อยากฟังจากปากคุณครับช่องทางติดต่อตอนนี้มีผลงานอะไรทุกคนได้ติดตามคุณอยู่อีกตอนแรกอยากจะบอกมีหนังมุนพยนต์ครับแต่ก็ราไปก่อนนะแต่ก็เราไปก่อนนะครับผมก็ฟังติดตามภาพยนตร์เรื่องหนังภาพยนตร์เรื่องมุนพยนต์ด้วยครับ ก็ฝากติดตามผลงานแล้วก็ในอนาคตที่จะเกิดขึ้นของภูวินด้วยนะคะแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับที่มาเชียร์เราในวันนี้เราไหมตรงหน้าเราเพียบเลยต่บอกเลย่คิดว่าจะมีคนมาของที่ได้ขนาดนี้ก็คือโอ้โหนี่ก็คือทำมงกุฎทำพวงมาลัยก็คือโดน้กล่องขึ้นมาเลยบอกเลยนะครับว่าของที่วันนี้เนี่ยเราจะนําไป บริจาคนะครับเป็นจำนวนเงินนะครับให้กับโรงเรียนอุดมศิลป์วิทยานะครับที่จังหวัดอะไรครับคุณจังห <นะ S 2> วัดอาุานั่นเานแน่นอนนะครับเได้๋ยว,ว่าซื้อเป็นกำลังใจให้กับคุณภูวิแล้วยังได้ร่วมทำบุญสมทบพูลบริจาคก,กันอีกด้วยนั่นเองแน่นอนครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่มาวันนี้ก็มาเยอะมากันเยอะมากนี่คือไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าทุกคนเก่งกันมากไปหาเธอก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาแล้วก็ไว้เจอกันในอีกหน้าครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณคุณภูวินทีด้วยนะครับที่ได้มายืนข้างๆกันของพวกเราอีกครั้งหนึ่งในเวทีนี้นะครับขอบคุณภวินาเลยนะครับขอเสียงประมินให้ภวินหน่อยค่ะ